Stardog Stardog เป็นหมาแสนดี ไม่มีพิษภัย Stardog
อัพแอ อัพแอ เสนอตอน หมาจากต่างดาว อัพแอ อัพแอ
หมามาจากอวกาศเลย
โอ้
ตลกจังเลย
ย
หมาเนี่ยนะมาจากอวกาศ
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เข้านอน3 ทุ่ม มัวแต่ดูดาวอะไรนั่นถึงได้เพ้อเจ้อแบบนี้นะจอนใช้ไม่ได้เลยแต่ผมเห็นจริงๆนะฮะแม่ยานอวกาศมาตกอยู่หลังบ้านเราเมื่อคืนนี้จริงๆนะฮะ
เหรอลูกเอาละเอาละเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราไปดูกันเลยดีไหม
พ่อคะอย่าลืมฉีดยากันบ้าให้เจ้าหมาต่างดาวนั่นด้วยล่ะเดี๋ยวเอาโรคหมาบ้ามาติดโลกเรากันหมดพอดีเลย
นี่
แม้ใจเสาะจริงเลยนะแค่ยานตกแค่นี้แห้งไปเลยเหรอเจ้าโรบอทด็อก <laughs> ดีละแก้ไขวงจรซะเลยทีนี้ก็จะต้องฟังคำสั่งฉันคนเดียวทำเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวคนบนโลกจะเห็นเข้านะรีบจัดการกลบยานให้เรียบร้อยก่อนเร็ว เอาเลยกลบเลย ดีมากเจ้าโรบอทด็อกยอดจริงๆอะไรไว้มีคนมารีบพรางตัวเร็วเร็วรีบพรางตัว
ไหนล่ะลูก
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยในจอน
ตรงนี้แหละครับ
สงสัยหมาอวกาศของเธอกลับดาวไปเลยละมั้งคงไม่อยู่หรอกหน้าในจอน
ผมเห็นจริงๆนะครับ ตรงนี้แหละครับ
มีอะไรกันล่ะครับเนี่ยส่งเสียงกันดังลั่นเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
คือว่าเมื่อคืนนี้คุณสมานเห็นอะไรตกลงมาหรือเปล่า
อะไรตกล่ะครับไอ้กับผมก็ไม่เห็นจะมีถ้าเป็นหุ้นตกแล้วไม่ว่าหลานก๊อฟเห็นอะไรหรือเปล่ารู้ว่าเมื่อคืนนี้มัวแต่หลับอุตุเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไร
ไม่เห็นอะไรนี่ครับลุงสมานเมื่อคืนผมอ่านหนังสือเตรียมสอบทั้งคืนไม่เห็นมีอะไรเลยเหตุการณ์ปกติ
คุณปรีชาถามแบบนี้ครับผมคิดว่าจะต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ
ก็นายจ้อนนะสิเมื่อคืนสงสัยฝันเห็นหมาอวกาศอะ
หมาอวกาศ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะหมาอวกาศเหรอ
พวกเธอบางทีนายจ้อนก็อาจจะเห็นหมาตัวนั้นจริงๆก็ได้นะไปหัวเราะเขาอะฮะฝันไปเถอะสิวันวันเอาแต่คิดเรื่องอวกาศเพ้อฝันไปเรื่อยอะไรเนี่ย
แต่เราพูดเรื่องจริงนะจะบอก
จริงเหรอถ้างั้นนายต้องพิสูจน์แน่จริงนายจับหมาอวกาศของนายมาให้ดูหน่อยสิ
ก็ได้นายคอยดูนะเราจะจับมันมาให้ดูเลยให้ทุกคนได้เห็น
อ๋อที่แท้โลกมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ นี่แกอยู่เฝ้ายานไว้ก่อนนะโรโบด็อกเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปสำรวจดูโลกมนุษย์หน่อยดูซิว่ามันจะเหมือนกับดาวซิริอุสหรือเปล่าวะนะ โอ้โหบรรยากาศน่ากลัวแฮะลองเข้าไปดูก่อนดีกว่า บ้านโทรม เอ๊ะ รูปใครคุ้น วังเวงดีจริงๆเลย จ้ายโอ้ตายแล้วแมวมันตามมาเนี่ยไอ้โอ้ยจุ๊ยตายรูปภาพนี่ตกใจหมดเลย นึกว่าพวกแมวมันตามมาถึงที่นี่ซะอีกอ่ะเอ๊ะแต่เอ๊ะหรือว่าโลกนี้มันมีแต่แมวเหมือนดาวซิริอุสฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยหรือว่าโลกนี้เป็นโลกของแมวทำไมมีแต่แมวเต็มไปหมดเลยล่ะเนี่ยเราจะหนีไปไหนดี ว้ายมาอีกแล้ว ว้ายช่วยด้วย
คอยดูนะครับ
หืม
ผมจะจับหมาตัวนั้นมาให้ดูใครๆจะได้ไม่หาว่าผมน่ะโกหก
หน้าตามันจะเป็นยังไงนะไอหมาต่างดาวของเธอเนี่ยพี่อยากเห็นจังเลย
มันก็เหมือนหมาทั่วๆไปนั่นแหละครับอ๋อและที่ตัวมันน่ะมีลายเป็นรูปดาวด้วยนะ
หมาต่างดาวก็เลยมีลายเป็นรูปดาวเลย
นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับพ่อโอ้ย
โอ้ตายจริงเฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
ท่าทางจะอาการหนักนะคะแล้วพ่อคิดว่ามันจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าแล้วคะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงแล้วลูกพ่อชนไม่แรงพ่อคิดว่ามันคงจะไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก
ฮะเฮ้ยนี่มัน
อะไรเล่าเด็กจอนช่วยกันอุ้มหน่อยสิ
นี่มันไอตัวที่ผมเจอเมื่อคืนวานเนี่ย
นี่นายจะบอกว่าเจ้านี่เป็นหมาต่างดาวอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีเวลามาพูดเล่นกันแล้วลูกเพราะว่าเรารีบพามันไปรักษาตัวที่บ้านเราดีกว่าลูกปะ
ฮะจะเอามันไปที่บ้านเรา
ทำไมล่ะปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็ตายพอดีไปกันเร็วลูกอย่าช้าเลย
อัพแออย่าลืมชมตอนหน้านะครับอัพแอ
เป็นหมาแสนดีไม่มีชื่อเสียงโด่งดังชื่อเสียงโด่งดังมันไม่สำคัญกับหมาดี Stardog Stardog เป็นหมาแสนดีไม่มีพิษภัย Stardog สตาร์